ผมจะทำนายอนาคตคุณนะ ไอ้จมูกโต
ใครครับมาจมูกโต เราอาจจะทายว่าอะไรครับ
หนึ่ง ไม่ได้แก่ตาย
อุ้ย แล้วทำไมถึงไม่แก่ตายล่ะ
สอง ไม่ได้อยู่บ้าน
หืม ไม่ได้อยู่บ้าน แล้วจะให้ไปอยู่ไหนครับ
คืออยู่ในคุก
อ้าว แล้วทำไมต้องอยู่ในคุกด้วยอ่ะ แล้วสามล่ะครับท่าน
สามไม่ได้อยู่ประเทศไทยคือ
มันเกิดเหตุการณ์อะไรเนี่ย แล้วไอ้จมูกโต คือใครอ่ะ ใช่โน้ตอุดมป่ะ ผมไม่รู้หรอกนะว่าอาดูคลิปจบเปล่า โดยส่วนตัวผมแล้วก็ดูไม่จบหรอก แต่ผมตีความหมายได้ว่า โน้ตอุดมไม่ได้ก้าวล่วงแน่นอน โดยส่วนตัวผมคิดอย่างนั้นนะ แต่ผมอยากให้อาใจเย็นๆก่อนได้เปล่า อย่าเพิ่ง